และสัปดาห์นี้เช่นเคยนะครับ ครอบครัวชูรัก เป็นความรักที่มาเริ่มจากความใกล้ชิดกันก่อน ในฐานะเจ้านายและเลขา ปัจจุบันนี้เลยเป็นสามีภรรยานะครับ คุณปิยะและคุณสุคัณธาอังกินันทน์ ช่วงครอบครัวชูรัก
อุ่นไอ รัก จากดวงใจ เราสองต่างผูกพัน ห่างเพียงไหน
กลัวคำพูดที่ว่าเป็นเมียน้อยเนี่ยกลัวมากๆ
ใจ ใกล้กัน
แต่ทีนี้พอเราคบเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักก็เหมือนเป็นพ่อเราคนหนึ่งได้ดูแลเราทุกอย่างนะคะ ก็ตรงนี้ถึงทำให้ใจอ่อน แต่ก็จะบอกกับทุกๆคนว่าตุ่มไม่ได้เป็นอะไรนะตุ่มไม่ได้เป็นภรรยาเป็นอะไรตุ่มขอเป็นแค่เลขา
คือผมไม่ค่อยชอบเที่ยวอยู่แล้วเป็นปกติเลยนะการที่ผมจะไปมีแฟนผมถือว่ามัน ผมลิขิตก็ขีดเส้นมายังไงแล้วก็เดินไป นะมันก็อยู่กันไปเลิกกันไปมั่งอะไรกันมันแอบมีไปอะไรก็เลิกกันไปแต่จนสุดท้ายนี่ก็เลิกกันหมดทุกคนไม่ได้ไปยุ่งกับใครนอกจากเขาคนเดียว
แต่งเติมรัก ให้สดใส เราสองต่างผูกพัน เก็บความรัก ไว้ให้กันตลอดไป
Family มาก <laughs> เป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกๆมาก ลูกๆกับครอบครัวนี่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ทุกวันนี้ยังต้อง คอยดูแลช่วยเหลือลูกอยู่ตลอดนะครับทั้งนั้นเขาโตเป็นมีลูกมีเต้าเป็นปู่เป็นตาแล้ว ก็ยังอดดูแลไม่ได้ครับเป็นห่วงนะด้วยความเป็นห่วงเพราะแล้วผมก็ไม่ได้มีลูกมากไม่แค่4 คนมันก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ครับ แล้วพอเขาเป็นไรนิดนึงผมเนี่ยเหมือนกับตัวผมเจ็บเองเลยเพราะไอ้ความรักลูกเนี่ยนะครับ มันจะไม่ จะว่าผม ไม่เจ้าชู้อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าผมนี่กับลูกกับเต้านี่ผมยอม ลูกไม่ชอบอะไรผมก็ไม่ทำ
เพียงสองเรา มีเพียงสองใจ เพียงเราเข้าใจ กันและกัน
เราจะไปชอบใครจะไปคุยกับใครเราอย่าไปคุยแบบ ขอไปดีหรือไปโกหก นะฮะเราพูดเอาความจริงแล้วความจริงใจของเราเนี่ยออกไปพูดนะครับคือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วทำให้เขาไม่สบายใจเราจะอยู่ทำไมอ่ะใช่ไหมครับ เราต้องคิดอย่างนั้นแต่เราทุกวันนี้ผมก็ปงอะไรไหมอายุ31เอ้ย31ครบ100ครับไม่หลับนี่ก็นี่เดี๋ยวตุลานี่ก็3เหลือ30ครบ100ใช่ไหมฮะก็เลยอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าผมถือว่า อยู่กันผมไม่มี เขาอารมณ์เสียเดี๋ยวนี้ผมเดินออกนอกบ้านเลย เดินลงมานั่งข้างล่างเปิดแอร์เย็นสบายดูทีวีอยู่ข้างล่าง
ใจดีลูก ลูก ลูกต่อยได้ <laughs> ลูกแหย่เล่นได้อะไรเงี้ยค่ะร้องเพลงอะไร ก็จะมีอารมณ์สุนทรีมากกว่าค่ะ <laughs> จะไม่ดุอย่างที่คิด
มีเพียงสองใจ เพียงเราเข้าใจ กันและกัน เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างห่วงใยเสมอ แต่งเติมรัก ให้สดใส
เป็นคุณปู่ไปแล้วค่ะกำลัง <laughs> เป็นคุณตาแล้วคุณปู่คุณตาแล้วค่ะ
เป็นทั้งปู่ทั้งตา ใช่ไหมฮะลูกสาวก็มีลูกชายคน โอ้โหกำลังน่ารัก ไปอุ้มไอ้หลานปู่หน่อยก็
หลานตา
หลานตาก็น้อยใจอีกโอ้แม่แต่นี่ต้องอุ้มพร้อมๆกันทีเดียวสองคน
ค่ะ
ตลอดไป